หมูปิ้งไทยกลายเป็นไวรัลผู้คนจากหลายประเทศให้ความสนใจ หลังไอดอลเกาหลีลองกินแล้วรีวิวถึงความอร่อย เมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาช่อง YouTube ของ ไอ ที แซด วาย วงไอดอลจากเกาหลีใต้ได้โพสต์คลิป vlog ของเหล่าสมาชิกในวงขณะที่เดินเที่ยวที่ตลาดจ๊อดแฟร์เมื่อครั้งมาประเทศไทยช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เนื้อหาภายในคลิปส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวพากินร้านอาหารต่างๆภายในตลาดจ๊อดแฟร์ซึ่งสาวๆวง ไอ ที แซด วาย ก็นำเสนอออกมาได้อย่างน่าสนใจไม่น้อยเลยล่ะ ในช่วงหนึ่งของคลิปที่กลายเป็นไวรัลคือช่วงที่ระยูจินหนึ่งในสมาชิกของวงได้แวะซื้อหมูปิ้งมากิน หลังจากที่เธอกัดไปเพียงคำเดียว เธอก็อุทานออกมาว่ามันอร่อยมาก จากนั้นเธอก็ส่งหมูปิ้งไม้นี้ต่อไปให้เพื่อนร่วมวงคนอื่นๆได้ลองชิมและคนที่ได้ลองชิมก็พูดเป็นเสียงเดียวกันทำนองว่ามันอร่อยมากจริงๆนะนี่แหละรสชาติที่ต้องการมันอร่อยที่สุดเท่าที่ได้กินมาในนี้เลย หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไปไม่นาน นอกจากที่ความน่ารักของสาวๆทั้งห้าที่เป็นไวรัลแล้วอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นไวรัลคือสาวๆซื้อหมูปิ้งจากร้านไหน ชาวต่างชาติหลายคนที่ได้ดูคลิปดังกล่าวก็พร้อมใจกันแสดงความคิดเห็นว่าอยากจะลองชิมหมูปิ้งที่สาวๆบอกว่าอร่อยมากๆสักครั้งหนึ่งถ้ามีโอกาสมาไทยก็จะต้องมาลองชิมให้ได้ นอกจากหมูปิ้งแล้วเมนูอื่นๆก็ได้รับความสนใจไม่แพ้กันเช่นแตงโมปั่นชานมไข่มุกน้ำมะพร้าวและอื่นๆรู้จัก ไอ ที แซด วาย สักนิด ไอ ที แซด วาย เป็นวงไอดอลจากเกาหลีใต้ที่เดบิวต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันสิบเก้า ภายใต้ เจ วาย พี Entertainment ไอ ที แซด วาย ประกอบด้วยสมาชิกทั้งหมด ห้า คนได้แก่เยจิ เลีย ริวจิน แชรยอง และยูน่าเมื่อกลางเดือนมีนาคมและต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาวง ไอ ที แซด วาย ก็เพิ่งจะมาจัดคอนเสิร์ตในไทยไป เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในช่วงเวลาดีๆของแฟนคลับเลยล่ะ